สวัสดีครับ สวัสดี FC Inter Dumpsing on Tour ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับเราครับ เก็บงานนะครับ งานเที่ยวนะครับ ส่วนงานแปลง 17 ไร่ 17 ไร่แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาเก็บงานครับ งานเที่ยวครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทางนี้จะแคบเกินไปนะครับ ทางปราบเซียนครับ ดูครับ ทาง เราใช้ L36 นะครับ8 L3608 นะครับ รถเจ้าของที่นะครับ หรือว่ารถเจ้าของบ้านนั่นเองครับ เอา เสียแม็ก อยากจะลองวิชา เจ้าอินซีว่างั้น มันจะพ้นหรือเปล่า เพราะว่าขากระจกเรามันยื่นนะครับ ขากระจกแล้วก็หมวก น่าจะยื่นยาวเป็นพิเศษนะครับ เจ้าเขมรน้อยนะครับ ที่เดี๋ยวผมลองเอาเข้าหน่อยว่างั้น นะ ผมมา ทางแคบครับดูครับ ชายคาครับนี่ก็ต้นไม้ เรามาดูเจ้าเขมรน้อยเยาเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ต้องเอาหน้าเชิดหน้าไปแล้วก็ถอยหลังเข้านะครับ ตรงนี้ครับที่เราจะเทนะครับ เอา อย่างคือกับรถโดดดงๆนั่น เฮ้ยชายคา มา เจ้าเขมรน้อยครับ ภาวนาว่าดินอย่ายุบครับ อย่าเดาเด้อ มาครับ อย่าเดาดิ เรียบร้อย เหยียบส่งกันไปก่อน ส่งมาบัดนี้ ส่งมาโอ้ยดินยุบครับ พอเดี๋ยว ไป เอาออกเดี๋ยวบอลูกพี่ เอาแผ่นนั่นออกเลย อุ้ยอุปสรรคครับ ถอยเข้ามาถอยเข้ามา ถอยมาอีกแม็ก อีก อีก พอ ดำเลย ยุบอุ้ยยุบครับเอา วิกอะ โอ้ยดินยุบครับ แม็กทำไรอ่ะ
รอรถแรงครับรอรถแรงครับ
เอา
น้อยครับมีน้อยรอรถแรงครับ
อุ้ยดินยุบมาเลยครับ ปูนแตกหมดเลยครับ เขมรน้อยทำไรเนี่ย
ครั้งแรกครับขับรถเสียแบงค์ครับเขมรน้อย
เขมรน้อยปูนแตก
มองก็ดูยาก
<laughs> กระจกดูยากครับบอกว่างั้น อุ้ยดูครับ แตกเลยครับปูน อ้าว เป็นไรอ่ะ เกียร์สอง ไม่พ้นครับข้างหน้าครับ ไปเลย ไป ไป เลย โอ้ ยากครับ แคบมากครับทางเข้านะครับทางออก ครับ อุ้ย เขมรน้อยแป๊บแตกครับ อุ้ยเต็มเต็มเลยครับ เรียบร้อยเลยครับผ้าใบ เกาะนะครับ พอ เอ๊ะสะพอครับ ตา ตา แป๊บแตก อุ้ยดูครับเขมรน้อยเล่นเอาซะแป๊บแตกเลยครับ
ครับ
ทำไรนี่
ดูฝีมือเขมรนะครับ นี่ครับ พูดเกี่ยวๆนะครับ ไม่รู้ประกอบอะไร
<laughs> แป๊บแตกครับ
ไม่รู้ครับ
ปูนไม่แตกแต่แป๊บแตก
ไม่แต่มาป้าแดงครับสวัสดีครับพี่สายโฟครับรถน้ำพอดีเลย
นี่
เขาจะลงเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆชาวติ๊กต็อก
นี่แล้วเขามาหลายๆเถียวมันดีเดา
นี่
เขายาก
พอดีแล้วผมมันผมหนาม นี่ครับใคร อยากได้เฟซเขมรน้อยครับ
นี่ครับเอาครับ
เขมรน้อยแจกเฟซ
แจกเฟสครับ
นี่ครับเฟซเขมรน้อยครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับเห็นครับนี่ครับแจกเฟซครับเขมรน้อยครับ
นี่ครับเฟ ซเขมรน้อยครับนี่ครับช่อง TikTok ครับ ฝากเข้าไปติดตามผลงานนะครับ
เอาฝากช่องครับฝากช่องครับ
ลงคลิปเรื่อยๆครับแต่ว่ามีคนก๊อปอย่าไปเชื่อนะครับนี่ครับช่องจริงครับ
นี่ครับ TikTok ครับ
มันมีเด็กน้อยไร้เดียงสาไปก๊อปไม่รู้เรื่องนะครับ
<laughs>
แล้วติดตีนครับแล้วติดตีน นี่ทำไมมันแตกได้ปะมันโดนอะไร
โดนผ้าใบ
ก็ไปกรอบอ่ะ
ไปเอารถไปยับรถนะ ผ้าใบเกาะเด้ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากด้วยครับ อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์นะครับ ก็แตกนะครับ ก็แตก เอามาแล้วครับไอ้เขมรน้อยจะเอารถตัวเองเข้ามานะครับ ดูว่าขับรถตัวเองแล้วขับรถเราจะเป็นยังไงนะครับ เอา ได้นะครับ ขับรถดำมาแล้วก็ขับรถไถไปครับ บานนี่หาเกียร์ไม่พอละ เขมรน้อยทำอะไรครับ <laughs> ไอ้หนัง ไปหา โอ้ยเขมรเลย เขมรน้อยลองของครับ
คอมเมนต์ได้ครับได้47ครับ
<laughs>
ครับ
เอา
มันตำต่อ
<laughs> ตำตัว
เขาก็ตัดบ่เพียงอ่ะ โอ้โห
ผมก็แรงครับ
โอ้
<laughs>
ยกระดับต่ำหมดเหรอ จะ ได้แค่หลายหมดเว้ย
ไม่ดินยัน
พูดอ่ะ
เจ้าของรถจะขับเองครับ
ยางทะลวงเหมือนเรา ดำปื้อๆเลยยางอ่ะ
เบิร์นยางเบิร์นยาง
ยางยาง อยากไปพอรูปร่องเสียที่อยากเข้าเดือนเต็มเลย
นั่นพอมัน ตัดเรา จำ
ก็ตัด รถฝีมือเขมรน้อยครับ
พอมัน
โอ้โห โอ้โห
รถแรงก็เบรกไม่อยู่ครับ
รถแรงครับ
เจ้าของรถว่าไม่เป็นไรครับบ้านตัวเองครับ
อุปสรรคครับ เราจะไปดูอันนี้กัน นี่คืออะไรครับ โอ้ กับดักครับกับระเบิด โอ้ ตายแบบนี้ ห้ามเข้ามาเด้อเขมรน้อยเด้
รถเมนน้อยไม่กลัวครับ
อันตรายครับตัวนี้ครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คอมเมนต์น้อยเขาหมาย
<laughs> เขมรน้อยจะหมายไว้แล้วครับอันตรายครับ โอ้เอาแล้วครับ ผมว่าอันนี้ยังไงก็ต้องได้ออกกันนี่ผมว่านี่ เขมรน้อย เขมรน้อยมาปิดช่องหน่อยเร็ว มาปิดช่องหน่อย
ว่าไง
ปิดว่าไงปิดช่อง
สำหรับ เนี่ยว่ะเขาบอก
เขมรน้อยจะปิดช่องครับ
เดี๋ยว
พูดไม่ได้ไม่ปิดครับเพราะว่าเขมรน้อยจะได้เปิดช่อง
อะไรวะเดี๋ยว
คลิป
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับอยู่กับคอมเมนต์น้อยครับฝากติดตามผลงานช่องอินเตอร์ดัมซิ่งด้วยครับบ๊ายบายครับ
นี่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ